สวัสดีครับพี่น้องครับ ขอบคุณโจไปแล้วครับ อืม
ผัดกะเพราลูกชิ้น
อันนี้ ผัดกะเพราลูกชิ้น อันนี้ของ เอฟ ซี มาจากอยู่ไหนวะ ของมือไหนวะ ยุ่งเทียบเตี๋ย
แม่นแม่นครับ มือหนึ่งแล้วมั้งมือสองมือ เอาแช่ทางน้ำแข็ง
โอ้ยของแท้ว่ะโจ้
ครับผมครับ
อื้อหือ
ครับนี่ครับไม่ใช่ยังมาของไผ่ครับนะครับเนี่ย
อ่านี่
ไม่ใช่มาของไผ่ครับของแท้ครับเนี่ยผมมือแท้ครับเนี่ย
ครับผม อันนี้ย่างหนวด
ตัวนี้ประมาณโลประมาณในสามสิบโลเนี่ย
ย่างหนวด ย่างหนวดปลาหมึกครับผม อื้อหืออื้อหือ หนวดปลาหมึกกับค้างปลาหมึกครับ
เป็นใจย่างบ่ไฟเนี่ยมันคือ นี่นี่
โอ้
เดี๋ยวกันแม่ใจเย็น ซุ่มด้วยเนี่ย
ผมบอกคือแท้ว่าผมย่างเองดีกว่าผมขออนุญาตย่างเองมาถ่ายคลิปแทนมา มาใจให้แท้ปะ
คันคันไอ้จุดยางมันสิเลี้ยวมันนี่เลยเนี่ย
โอ้
เป็นคนดังกับท่ามใจ อันนี้ถุงผักเลยเนี่ย บอกชั่วไว้กินกับแก้ม
มีปลานิ้นบ่เอ้าปลานิ้นไปแดมัก
นี่แต่ชิมเอาไปหมักเกียร์ครับ
โอ้
ไปฆ่าแล้วหมักเกียร์ ตะไคร้ใส่
ครับแล้วก็มี เอฟ ซี เอาปลาไหลมาฝากครับ สองโตเกือบโลพี่น้องบักใหญ่เลยแต่ไทยไก่ว่าได้ครับผม ไทยไก่ว่าได้ เลียดแดงจึงครึ่งอยู่ ครับแล้วก็ปลานิ้นครับผม
อันนี้เฮ็ดได้กับเผาเกียร์เด้
เผาใส่ไฟด้วย
โอ้โห
ใส่เกียร์มันเผาอะไรเนี่ย
บ่น่าถามเลยว่ะ
<laughs> ป้าถือทั้งปามนาดบักบอยขย่างหนีผมไปแล้วรอบนึงเลยเนี่ย
ฮะ
บักบอยถามว่าลูกพี่อันนี้ปลาหมึกเตี่ยแม้นถ้าปลานิ้นน่ะมันเป็นแบบนี้เนาะ <laughs> โอ้ มีแต่หมัดหนักๆนะ โอ้
เอาผัดใส่
พระเอก
เออเอาตาก้อนยังใส่
พระเอกได้ยังครับ
ก้อยกล้วย
ฮะ
ก้อยกล้วย
ผักวะเขาจะกินบ่กล้วยอ่ะ
เนื้อกล้วยนะ
อาเลีย
เอาอีหลีว่าได้ตัวนั้นนี่นี่ ได้ละคุณ
จูบ่จูบ่
อันนั้นอันฟังพุ่นปลาเผาเด้อ ปลาเผากับปลาหมึก
โอ้ว่าละแม่หอมหยัง
แมน
เนื้อกล้วย
กับกับปลาหมึกย่าง
ของแท้เด้นี่คาราบาวของแท้เด้นี่
ว่ากิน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 น้ำอยู่
เอาเนื้อกล้วยแซ่บไหนลองกินมึงมึง
พระเอกใส่เรียกมันหันหันมันหัว เอามาเทลงนี่ดอกฟักใส่
โอ้ยมันจะกระเด็นใส่เจ้า
<laughs> ไอ้หมอดกำลัง โอ้มือนี่สองคว้าติดกันครับ
เมียคนว่าเนื้อสามถึงสี่คนแล้ว เคยรัก
<laughs> เนี่ย จ่อๆกันเลยมือเนี่ยสองครัวปะทะกันครับ
เวลาอยู่บนบัลลังก์
<laughs>
แล้วไปแล้วไปแล้วไป
เหรอ
ลูกชิ้นตั้งเมื่อคืนตัวนี้
เมียน
อันนี้เฮ็ดไหมคืออันเก่านี่
อันไหมครับเพิ่งเฮ็ดไหมเอาเนี่ยเนี่ยแซ่ตู้เย็นแซ่ช่องฟิตไปไหม
ยังไม่เดือดเลยป่ะเติมน้ำ
โอ้ ได้กินแท้ปะ ได้กินย้อนไอ้หมากปะ
เนี่ย
นั่นว่าเด้อ โอ้ โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
อัน
นั่ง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 
นี่เขาเรียกว่ามันย้อนหมู
<laughs> เอา ตีนเป็ดตีนไก่เขาเยอะใส่
รุ่นแล้ว
โยนมาห้องบอกกันได้ไหม <laughs> หวีแขนไป
ได้พัดลมเนี่ยว่าอยากได้พัดลมเนี่ย
ไป
ตั้งมันวือวือเขาเนี่ย
แต่แต่
แต่ก็เทศเอาพัดลมแต่ก็เอาอันยางไหนอยู่เนี่ย ห้ามห้ามไปในป่าเนี่ยเอาไปยิงกันไปต่อไก่
โอ้อันนั้น
<laughs> จูดจังได
เอ้ยทำตัวเป็นประโยชน์
มันง่าย อัน
โอ้
ได้ไหม
นั้นง่าย
ย
อันนั้นไม่ต้องใส่ไฟก็ได้เขามีมีไม้ไผ่อะ มาเราเราขูดขูดขูดเอาแต่ไงมันแล้วก็แล้วก็เฮ็ดเป็นแล้วก็พัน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 ให้มันก็ติดเอง
หุ่นล่ะ
ถ้าบ่มีไฟ
แล้วอยู่นี่เดี๋ยวคือว่าไปหาไม้ไผ่กับอะไร
โอ้ยหาบ่มี
ประทานให้พอ
ถ้าผมหามีได้ป่องหนึงป่ะ
ฮะ เวียนอยู่
<laughs> เนี่ยแมนอยู่อีกแหละ
เวียนอยู่เวียนอยู่
เอ๊ะซุ้มที่เสียเนี่ยอยู่ไหนเบิดวะมึงเนี่ย ซุ้มที่เสียไอ้หมากเห็นจำได้ป่ะ ผู้ใดเล่นเนี่ยปะ เงียบเบิดเลยปะ
เสียเสียพอรอสี่สิบบาทไม่ได้เล่นเปตองเลย
เนี่ยเล่นลูกจองนี่นี่ไง
เสีย แต่ว่าแต่ว่าได้เบียร์อยู่กับป๋องหนึ่ง
โอ้โหเล่นเปตอง
ลุงกินบ่กินเบียร์ไหมลุงกินได้ กินแล้วเรา
หกหกสิบบาทครับ
เบียร์ยังไม่แพงกว่า
เอามันแพงนะผมนี่แหละ
เบียร์พี่โอ เบียร์สิง
โอ้คือคักครับครัวคุณโจ้มาเนี่ย
โอ้ยสัตว์กับพยาวันพยาวันก็เสียแล้วเว้ย
นี่น่ะ
เออ
<laughs> พยาบาลพยาบาลว่าท่านได้แก้มือผมได้อย่างเที่ยหัวบวมมาแล้วนะ เล่นบอลสองเที่ยโดนสองเที่ยหัวบวมมาแล้ว
เออ
เข้าเข้านะ
แม่นได้ตีเข่าว่าอะไรอ่ะ
โอ้เจอควันอูดเข้าไปลงมาจนได้ปะ
เวลาไปไหนมาวะ
พูดแล้ว
บอกว่าดังไฟถ่าโทรมาบอกตัวบอกไฟดังไฟถ่าเริ่มแบบ
ย่างกระป่าซื้อไว้
ไม่บอกกันเลยเนี่ย
จะบอกทานบ่
บ่เลี้ยว
โอ้ย
ยากทานอ่ะบ่ยาก
อาบน้ำย่างอาบน้ำเป็นปวดฉี่อะไรแล้วฉี่แม่นน้ำมันนี่เลยปวดฉี่แม่ตายกูตายตายตายแล้ว
โอ้ย่างออกมาข้างในเนี่ย
เออตายตายตายโอ้ตายตาย
คลิปก็ออกมาบ่ดีดิ
<laughs>
โอ้เห็นแต่กินกับเขาไว้แซ่บแล้วเขาปล่อยป่ามึง
แต่ปลาหมึกแต่ปลาหมึกกับหมูเนี่ยพัน พันสองพันสามเพิ่นเนี่ย
อย่า
อีวะ
รถรถเกียร์เฮียใส่แล้วมือเนี่ยวะ
บ่เปียงถ้าปลาบ่เปียงบ่เปียงปลา
นี่ยังเนี่ย
พอเนี่ยพอเนี่ยรับประกันอยู่นี่ว่าสนิทเลี้ยงมือออกนะครับ
แซ่บไปดีกว่า หมวยที่รถใส่เนี่ย
นะ ว้าวเราบอกอยู่ก้อย ก็จ้วยจ้วย
แต่เนี้ยเราจะมักเครื่องย่างแล้วบัดเนี่ย
ไปหาดู
เอาหยัง
ที่ไทยแห้งนี่
เจ้าอันนี้ใส่บ่นี่
ที่ไทยเขาเขาเรียกเลย
ไฟเนี่ยเนี่ย
ประกูดก็อยู่แน่นั่นเดียว
มีอยู่
แห้งไม่เอา
โตละใบ
ตัวละใบ
เซเว่นครับเซเว่น
โอ้ ถ้าหาได้เนี่ย
สองหน่วยเนี่ย
คือใส่ประหยัดเด้ตัวละใบ
ไอ้หมักไอ้หมักไอ้คิมหาใบมะกรูดตรงนี้ว่าได้ใส่ตัวละใบซะ
แต่ชีมาไปหาได้เจ้าเสียไปปองนึง
อ่ะ
แล้ว มาเนาะ
โอ้
เก็บหารอวัดรอวัดรอโรงเรียน
เอาไปเอาไปเบียร์แกกิน
มาเนี่ยเพราะว่าเขาได้แล้วน่ะ
ส่งเสริมกันดีอย่าง
หมดแล้วเจ้าไปกินหรอหรอ
เออดีส่งเสริมกันดี
เอาหนังปลา กินหนังปลาเนาะหนังปลาบนตัวเจ้าดอก
กินดัง
เออนั่นตอนพริก
เอาไม่ต้องกินดัก
เอา
ไปเที่ยวงานหมดไป
ไปแล้ว เอากินมา
เนี่ย
กินดูแซ่บไหมอ่ะ หนังปลาทอดกระเทียม
ฝีมือก็บ่ฝีมือฮะ ไม่ได้ไปลองฝีมือในชิมเลย
แม่นบ่
ไม่ต้อง
โอ้
เจ้ามาหรือเสีย
โอ้
เนี่ยถ้าบ่ญาติหรือว่า
ว่าเลย
ทอดกระเทียม
ตะกี้โยนขึ้นทั้งฟ้าหมดเลยเห็นป่ะ โอ้
เกิดไฟร้อนบ่
ไปป่ะไป เออ เลี้ยว
เดี๋ยวพี่เนี่ย
คือนอนเบิดมือมันคืนอยู่เนี่ย
แต่ก่อนเนี่ยมา
ถ้าเก็บไปเนี่ย
เปิดสปอตไลท์เลย
นะครับตัวนี้มันก็เย็นนะครับเนี่ย
เมื่อก่อนเนี่ยบัดด่านเลย
ครับซอสโอ้ใส่แล้วครับใส่แล้วครับเนี่ย
มือผมล่างแล้วครับ
อันนี้ก็ใส่แล้วครับใส่แล้วเอออันนี้ก็ใส่ครับย่างดีนะครับกระเทียมแต่ว่ามือนี่ล่างดีครับ ห้างเนี้ยเข้าเลยครับห้างเนี้ยเข้าเลยครับไม่ได้ เอาละครับ
พอแล้ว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 ผมไม่คัดสุ่มเนาะ
ไม่หรอก
พอแล้ว
อ๋อ
ผมไม่คัดสุ่มหมูเนาะ
เอาย่างย่างเลยเดี๋ยว
โอ้
แซ่บไร
พอพอพอ
แซ่บเข้าไปอีกมั้ย
ขั้นตีสามเดียวนะขั้นตีสามบุหรอ
ครับ
คลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ครับครัวคุณโจ้เปิดได้ไหมเนาะครับผม เดี๋ยวตอนสุกมาเบิ่งกันครับเป็นยังไง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ล้างมือไป